เราสามารถจะสร้าง mind map จาก text file ได้นะครับ โครงสร้างของ text file ก็จะเป็นแบบนี้ บรรทัดแรกก็จะเป็นชื่อของ mind map ชื่อของ mind map เนี่ยแนะนำให้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษก่อน เพราะว่าถ้าเราตั้งเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยเวลาที่ ทำเป็น mind map ข้อความมันจะอ่านไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องไป แก้ไขใน mind map อีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นให้ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ถัดมาก็จะเป็นหัวข้อหลัก หัวข้อหลักก็คือข้อความที่อยู่ คอลัมน์แรกนะครับ ถัดมาหัวข้อย่อยก็คือข้อความที่อยู่ที่คอลัมน์ที่2นะครับ ในตัวอย่างนี้อันนี้ก็คือจะเป็น หัวข้อหลัก อยู่ที่คอลัมน์แรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อย่อย อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อหลัก หัวข้อย่อย หัวข้อย่อยอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อหลัก หลังจากที่เราได้สร้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา ลากไฟล์ text มาใส่ในหน้าต่างนี้ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกปุ่ม close เราก็จะได้ mind map แล้วนี่คือ mind map ที่เราสร้างจากการ ลากไฟล์มานะครับ เมื่อเรา เปิดเข้าไป เราก็จะพบกับ mind map ต่างๆ เป็นรูปแบบตามที่เราต้องการแล้วนะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะไป เปลี่ยนธีมของ mind map ได้นะครับ โดยการคลิกไปที่ ธีมตรงนี้ จากนั้นก็ไปเลือกว่าเราจะ ให้เป็นรูปแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแรก อีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เรา สร้าง mind map ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ไปใช้โครงสร้างเดิมนะครับ ก็คือ หัวข้อหลักก็จะเป็นข้อความที่อยู่ที่คอลัมน์แรกนะครับ หัวข้อย่อยก็จะเป็นข้อความที่เริ่มต้นที่คอลัมน์ที่2นะครับ จากนั้นก็ คัดลอกข้อความทั้งหมดมา แล้วก็กลับมาที่ mind map นะครับที่เราสร้างขึ้นมา จากนั้นให้คลิก ไปที่ชื่อของ mind map นะครับ จากนั้น กด Ctrl V หรือว่าเพจข้อความนั่นเอง หลังจากที่เราเพจข้อความเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ดูที่เมนู Split into Topics อันนี้หมายถึงว่า ตัว MindMeister เนี่ยจะ แบ่งข้อความนี้เป็นหัวข้อทั้งหมดเลย แต่ว่า Split into three อันนี้ก็คือจะทำให้ข้อความต่างๆ ที่เราจัดหัวข้อหลักหัวข้อย่อยมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยแบ่งเป็น mind map นะครับ ในที่นี้ให้เราเลือกไปที่ split into three ก็จะได้เป็น mind map แล้วนะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะปรับกิ่งก้านสาขาตามที่เราต้องการนะครับ ในการจะย้ายหัวข้อหลักนะครับ ให้เรากด Alternate ค้างไว้ จากนั้นเราก็ลากปรับแต่งหัวข้อต่างๆ ตามที่ต้องการนะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะปรับแต่งธีมหรือว่ารูปแบบตามที่เราต้องการได้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการสร้าง mind map จาก text file